7 อย่างที่ควรมีก่อนเริ่มเปิดร้านออนไลน์ CTW2U Channel ช่องเทความรู้และเทคนิคดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักช็อปออนไลน์ยุคใหม่ ในระยะหลังมานี้เราจะเห็นว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตแบบก้าวกระโดด เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้คนนิยมซื้อขายของและทำธุรกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันผ่านทางออนไลน์กันมากขึ้น จึงทำให้มีการแข่งขันบนโลกออนไลน์สูงขึ้นตามไปอีกด้วย ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ หรือผู้ที่สนใจอยากจะหารายได้เสริม ควรจะต้องศึกษาหาความรู้และหาเคล็ดลับดีๆก่อนจะเริ่มเปิดร้านออนไลน์ แล้ววันนี้ CTW2U จะมาบอก 7 อย่างที่ควรมีก่อนเริ่มเปิดร้านออนไลน์ เพื่อเสริมความปังและเพิ่มยอดขายรัวๆ 1. ชื่อร้าน หลายคนคิดว่าจะตั้งชื่อร้านอะไรก็ได้ตามใจชอบ ยิ่งถ้าแปลกไม่ซ้ำใครยิ่งดี แต่รู้หรือไม่ว่าชื่อที่อ่านออกเสียงยาก ไม่คุ้นหูคนไทย ก็มีผลทำให้ลูกค้าไม่จดจำร้าน หรือบางทีก็ไม่กล้าแนะนำร้านของเรากับคนรู้จักอีกด้วย เท่ากับเราเสียโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆได้เลย เพราะอย่างนี้เราควรคิดให้ดีว่าอยากได้ชื่อดูหรูแต่จำยาก หรือชื่อเบสิกที่จำง่ายกันแน่ ลองคิดดีๆล่ะ 2. ชนิดสินค้า เราควรเลือกสินค้าที่เราชอบ เมื่อเราชอบสิ่งไหน เราจะรู้สึกไม่เบื่อ และอยู่กับสิ่งนั้นได้นานเป็นพิเศษ ทำให้เราสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้อย่างสบายๆเลยล่ะ หากอยากขายสินค้าอื่นๆที่เราไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัว เราควรศึกษาข้อมูลสินค้านั้นๆอย่างละเอียด เพื่อข้อมูลที่แม่นยำ และที่สำคัญการสำรวจตลาดว่าสินค้าอะไรกำลังเป็นที่ต้องการ และน่าจะทำกำไรได้ดี แต่ไม่ว่าจะเลือกขายอะไร อย่าลืมคิดถึงราคาต้นทุนและกำไรที่จะได้รับด้วยนะ ควรเริ่มด้วยสินค้าที่มีราคาต้นทุนต่ำเพื่อมีกำไรที่มากขึ้น 3. เงินทุน การลงทุนแค่ค่าสินค้าอาจจะไม่ได้ทำให้ร้านของคุณขายดีหรือเป็นที่รู้จัก แต่ควรนำเงินไปลงทุนในส่วนอื่นๆที่จำเป็นด้วย เช่น ค่าโฆษณา เพื่อที่โน้มน้าวให้กลุ่มเป้าหมายสั่งสินค้าเรา ดังนั้นควรวางแผนให้ดีในการลงทุนแต่ละครั้ง 4. ช่องทางการขาย ช่องทางการขายก็เป็นอีกปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จของร้าน หากเพื่อนๆคิดจะเปิดร้านค้าออนไลน์ ช่องทางขายที่ง่ายที่สุดก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น การเปิดเพจ Facebook Instagram เพราะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายกว่าช่องทางอื่น และสามารถลงโฆษณาได้ตามงบ ตามกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเอง แถมยังอัปเดตได้ง่ายอีกด้วย แต่อย่าลืมการมีหน้าร้านก็เป็นเรื่องที่ควรมี เพราะจะสร้างความน่าเชื่อถือได้มากยิ่งขึ้น 5. แผนการตลาด แผนการตลาดเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำหนดชะตาของร้านเรา เพราะถึงเราจะมีสินค้าคุณภาพดีราคาถูก แต่ถ้าไม่มีใครรู้จักร้านของเราก็ไม่มีประโยชน์ เราจึงควรวางกลยุทธ์มัดใจลูกค้าให้ดี ว่าจะโปรโมทร้านค้าหรือสินค้าอย่างไร และจะทำอย่างไรให้ร้านเราที่เพิ่งเปิดใหม่ เอาชนะร้านอื่นๆที่เปิดมาก่อนหน้าเราได้ ฟังแล้วอย่าลืมศึกษาเรื่องการตลาดเพิ่มเติมนะ ช่วยได้แน่นอน 6. ความอดทนและความตั้งใจ หลายคนเริ่มธุรกิจด้วยความรู้สึกอยากรวยเร็วๆ และหวังได้กำไรตั้งแต่วินาทีที่เราเริ่มเปิดร้านขาย แต่นั่นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นความเพ้อฝัน เพราะเมื่อเราเริ่มเปิดร้าน เป็นไปได้ว่าจะไม่มีลูกค้าเลยในอาทิตย์นั้น หรืออาจมีลูกค้าหลายคนมาให้ความสนใจแต่ก็จากไป คุณจะเริ่มสงสัยว่าทำอะไรผิด บางครั้งอาจถึงขั้นลดราคา ขายทุกอย่างเพื่อให้คืนทุน แต่อย่าทำแบบนั้น เราต้องมั่นใจและหมั่นตรวจสอบแผนการตลาดของเราว่าได้ผลตามคาดหรือไม่ และลองปรับเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเรียกลูกค้า อย่าเพิ่งท้อ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว เราต้องทำได้ สู้ๆนะ 7. เวลา เวลาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังต้องทำงานประจำ ก็ควรวางแผนบริหารเวลาให้ดี เพราะบางทีความอยากได้ของลูกค้าก็มีระยะเวลาจำกัด การที่เราไม่สามารถโต้ตอบลูกค้าได้ทันเวลา นั่นอาจหมายถึงการเสียลูกค้าไปอย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรบริหารเวลาให้ดี จะทำให้ได้ยอดขายเพิ่มขึ้นมาได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือ 7 อย่างที่ควรมีก่อนเริ่มเปิดร้านออนไลน์ ให้พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ทุกๆท่านได้นำไปใช้ เพื่อให้ได้ยอดขายและกำไรได้มากขึ้น หากชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง CTW2U Channel หากสนใจนำเข้าสินค้าจากจีน Search @CTW2U Line Facebook YouTube Twitter และ Instagram แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ CTW2U บริการนำเข้าสินค้าจากจีนถึงมือคุณ